ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Bow Taylor นะคะเอ่อเสียงมันก็จะก้องๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าโบอยู่ในห้องน้ำนะคะ ตอนนี้โบกำลังจะเตรียมตัวออกไปข้างนอกนะคะ พอดีคิดได้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรนอกจากแต่งหน้าเตรียมตัว โบก็เลยจะมาเมาท์กับทุกคนนะคะว่าโบมาอยู่อังกฤษได้ยังไงนะคะ โบก็จะแต่งหน้าไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราก็แบบทำสองอย่างร่วมกันนะคะ เดี๋ยวโบจะเช็ดหน้าออกก่อน อันดับแรก <laughs> เตรียมผิวหน้า ก็เป็นจะเป็นคลิปแบบเหมือนนั่งเมาท์อะค่ะทุกคน คือโบไม่อยากทำให้มันเหมือนน่าเบื่อที่จะต้องมานั่งฟังแล้วโบไม่ทำอะไรเนาะ โอเคค่ะ เออก็คือว่าโบมาอยู่อังกฤษได้ยังไงเนาะ ตอนแรกเลยนะคะแม่กับป๊านะคะส่งมาเรียนภาษาเรียนภาษาที่อังกฤษนะคะ เรียนเสร็จแล้ว แม่ก็เลยบอกว่า คือมันเป็นวางแผนกันไว้แล้วแหละว่าอยากให้โบมาเรียนมหาลัยที่นี่ แต่ตอนแรกเราภาษาเรายังไม่แข็งแรงเราก็ต้องเรียนภาษาก่อนใช่ไหมคะ โบก็เรียนภาษา พอเรียนภาษาเสร็จโบก็เรียนมหาลัยต่อใช่ไหม นี่คือจุดเริ่มต้นเลยที่ได้มาอยู่อังกฤษนะคะ พอเรียนมหาวิทยาลัยเนาะ เรียนปอตรีใช่ไหมคะ โบเรียนปอตรีนะคะ พอเรียนจบปีที่สี่ใช่ไหมคะ โบก็มีความรู้สึกว่าโบยังไม่อยากกลับไทย หรือว่ายังไม่อยากแบบย้ายไปเมืองอื่นๆที่แม่อยู่ เพราะว่าตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย แม่อยู่ดูไบนะคะ โบก็คิดแบบยังไม่อยากแบบย้ายกลับไทยหรือว่าจะไปหาแม่ คือมันคิดแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่ายังอยากอยู่ที่นี่ ความรู้สึกมันมันมันมีความรู้สึกว่าอยากอยู่ที่นี่ เพราะว่าเรามีแฟนด้วยไงตอนตอนตอนที่เรียนอยู่ เอ่อแล้วมันก็เป็นเป็นความรู้สึกเหมือนเราจะเอายังไงดี ตอนนั้นนะคะโบก็มีเหมือนทางเลือกอยู่ว่าเราจะเอายังไงดีกับชีวิตเรา เราจะอยู่ที่นี่หรือว่าเราจะย้ายไปหาแม่แล้วก็ย้ายตามแม่ ถ้าแม่ย้ายไปที่ไหนเราก็ย้ายตามแม่ หรือว่าเราจะกลับไทย มันก็มีแบบสองสามอย่างให้เลือก แล้วแต่โบเลือกเหมือนในใจเราตอนนั้นอะเราอยากอยู่ที่อังกฤษ เพราะว่าอย่างที่บอกมีแฟนใช่ไหมคะ มันก็อยากคนเราก็อยากอยู่กับแฟนนะเนาะ แล้วโบก็หาข้อมูลหลายข้อมูลนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่มาเรียนอังกฤษนะคะ เหมือนตอนนี้เรียนอังกฤษแล้วใกล้จะจบแล้วอยากจะอยู่ที่นี่ต่อ มันก็จะมีให้เลือกค่ะ ก็คือเอ่อต้องทำวีซ่าเป็น skilled worker นะคะ ก็ต้องทำวีซ่าสมัครงานกับบริษัทที่เขาจะเอ่อเหมือนเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้ ตอนนั้นโบก็หาข้อมูลตรงนั้นเหมือนกัน เราก็ดู list มาแล้วว่ามีอะไรบ้าง ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ลงไปดูลิงก์ข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวโบจะแปะลิงก์ มันจะเป็นลิงก์ของเอ่อ Government ที่นี่นะคะ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าคือจะว่าให้โบนั่งแปลหมดมันก็ไม่ มันก็ไม่ไหวเนาะ ก็คงต้องแปลกันเอาเองนะคะ ต้องอ่านรายละเอียดแล้วก็แปลกันเอาเองนะคะ และก็ลิงก์ที่สองนะคะ ก็เอ่อมันจะเป็นลิงก์เกี่ยวกับ ชื่อ มันจะเป็นลิงก์รายชื่อของบริษัทที่เขาจะสามารถเหมือนเขามี license ที่จะสามารถเอาคนเข้ามาทำงานได้นะคะ ก็ถ้าเป็นเหมือนโบอย่างเงี้ย โบไม่ใช่คนอังกฤษใช่ไหมโบก็ต้องสมัครกับบริษัทนั้นๆ แต่ตอนนั้นพอดีพอเราจะเรียนจบใช่ไหมคะ มันก็มีสองสามวิธีที่เราจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมเอ่อพอดีเราอยากอยู่กับแฟนแล้วเราก็คุยกับแฟน แล้วแฟนโบก็เหมือนแบบโบก็เล่าให้เขาฟังหมดว่ามันมีวิธีไหนบ้าง แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนประมาณว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเธอก็อยู่ที่นี่แล้วเราก็แต่งงานกัน เราจะได้อยู่ที่นี่ด้วยกัน สรุปเราก็แต่งงานนะคะ ก็อยู่กับแฟนจนถึงทุกวันนี้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอ่ะอยากจะทำงานที่อังกฤษ อยากจะมาทำงานที่อังกฤษนะคะ โบแนะนำเลยต้องอ่านข้อมูลเกี่ยวกับไอตัวขอวีซ่าเอ่อ Skilled Work Visa นะคะ ต้องเข้าไปอ่านดูรายละเอียดให้ทุกอย่างเลยแล้วค่อยสมัครงานแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะคะ เขาจะบอกเราทุกอย่างแหละว่าเราต้องทำยังไงนะคะ ก็อย่างที่โบบอกเดี๋ยวโบจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ก็ไปอ่านดูได้ แล้วก็โบมีเอ่อเหมือนคุณดรีมนะคะ เขาทำ YouTube เหมือนกัน เขาเอ่อพูดเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้เป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าใครอยากจะดูแบบดูเป็นภาษาไทยไม่ต้องอ่านอะไรเงี้ย ก็ไปฟังคุณดรีมเล่าใน YouTube ของเขาได้นะคะ เดี๋ยวโบจะแปะไว้ข้างล่างเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะแล้วต่อนะคะ ก็คือโบอยู่อังกฤษใช่ไหมคะตอนนี้ แล้วโบทำอะไรเนาะ อยู่อังกฤษเนี่ยโบทำอะไรนะคะ โบก็เป็นพนักงานประจำของบริษัทแห่งหนึ่งในอังกฤษนะคะ โบก็ทำงานในแผนกเอ่อ Logistics Supply Chain นะคะ เงินเดือนก็โอเค ถือว่าระดับปานกลางนะคะ อยู่ที่นี่โบก็สบายดีไม่มีปัญหาเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่โบทำนอกจากโบทำงานประจำแล้ว โบก็เหมือนได้เงินของทางบริษัทมาแล้วเนาะ โบก็เอาไปลงทุนทำบ้าน โบซื้อบ้านเก่าที่อังกฤษนะคะ ซื้อบ้านเก่า location ดีที่อังกฤษ แล้วโบก็เอามาเหมือนแบบปรับปรุง renovate ใหม่นะคะ แล้วก็ขายนะคะ โบทำกับแฟนนะคะ เอ่ หลังที่โบอยู่ตอนเนี้ยเป็นหลังที่สองนะคะ ก็ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยว อีกสักประมาณ อาทิตย์หน้าหรือว่า สองอาทิตย์เดี๋ยวโบจะมาถ่ายคลิป before and after นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงให้ทุกคนดูว่า ก่อนทำกับหลังทำหรือว่าก่อน renovate แล้วก็หลัง renovate เนี่ยบ้านเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวพวกโบก็จะ คิดว่าน่าจะขายปีนี้แหละทำเสร็จแล้วก็ขายมันได้กำไรดีนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าถ้าใครอยู่ที่นี่แล้วแบบมีความรู้สึกอยากจะทำเหมือนที่โบทำนะ โบบอกเลยว่า ทำเลยค่ะ เพราะว่า มัน มัน มันเป็นรายได้ที่ที่ดีมากเลยจริงๆนะคะ ช่วยให้เราแบบ มีเงินอะอืมโบไม่อยากจะใช้คำว่ารวยหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ถึงขนาดรวย แต่มันมีมีเงิน <laughs> ตอนนี้โบก็เขียนคิ้วนะคะ กลับมาเรื่อง <laughs> มาคุยเรื่องแต่งหน้า วันนี้เราไม่แต่งเยอะเพราะว่าแค่จะไปตลาดเฉยๆ ไม่มีอะไร เยอะแยะ สำหรับคนที่ติดตามโบนะคะ โบก็อยากจะถามทุกคนเหมือนกันว่า อยากจะดูคลิปวิดีโออะไร อยากจะฟังโบพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ เพราะว่าบางทีอะโบก็ไม่รู้โบจะทำคลิปอะไรเหมือนกัน แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าคนอยากจะดูอะไรนะคะ โบก็ น่าจะเป็นผลดีถ้า มีคนบอกโบว่าอยากดูอะไรนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะโบอยากจะฝากทุกคนนิดนึง ขอฝากช่องแม่ด้วย ถ้าใครติดตามโบไปดูฝากไปดูช่องแม่ด้วยนะคะ ของแม่ก็จะถ่ายเกี่ยวกับ คนอเมริกา เพราะว่าแม่อยู่อเมริกานะคะ <coughs> เพราะว่าแม่อยู่อเมริกานะคะ แม่ก็จะถ่ายแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย ก็มีถ่ายกับน้องของโบนะคะ น้องสาวสองคน อยู่ในกล้องมันไม่เห็นเลยเนาะ สีที่โบทาลงเนี่ย แต่โบบอกอย่างที่โบบอกโบจะแบบธรรมชาติแค่เอาเหมือนตื่นเฉยๆ ขอจิบชานิดนึง วันนี้เป็นเรื่อง topic ของเราไม่มีอะไรมาก แค่มาเมาส์ ว่ามาอยู่อังกฤษได้ยังไง แต่โบคิดว่าเรื่องวีซ่าเนี่ย โบคิดว่าทุกคน ที่อยากจะมาทำงานที่นี่ คงอยากจะรู้ว่า ต้องทำยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าอ่านแล้วหาข้อมูลแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ส่งข้อความมาหาโบได้นะคะ ติดต่อโบได้ในทาง Instagram นะคะ โบตอบแน่นอนนะคะ แต่ว่าอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าโบทำงานนะคะ โบก็ขออยากจะเล่าแบบเกี่ยวกับที่โบทำบ้านขายนะคะ หรือว่าซื้อบ้านแล้ว renovate บ้านแล้วก็ขายเอากำไรอะไรอย่างนี้นะคะ โบก็อยากจะเล่าประมาณว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะโบว่าคือมันก็ทำให้โบมีรายได้เพิ่มขึ้นจากที่เรามีงานแล้วก็มีเงินเดือนอยู่แล้วนะคะแต่โบคิดว่าโบคงไม่ทำไปตลอดชีวิตหรอก เพราะว่ามันมันก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน เนื่องจากว่าเราอยู่แล้วก็ทำอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน เราก็มีแบบทั้งฝุ่นอะไรเยอะแยะไปหมดเวลาเราทำอะแต่โบมีโปรเจกต์กับแฟนค่ะ คือเรามีความตั้งใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองสักวันหนึ่ง ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าธุรกิจนั้นคืออะไรก็ต้องติดตามคลิปของโบต่อไปนะคะ อาจจะใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าเราทำโปรเจกต์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลานานและเราเป็นคนที่ครอบครัวไม่ได้แบบว่ามีมาให้เราขนาดนั้นนะคะ เขาแค่ support เราเล็กๆน้อยๆ แต่ที่เหลือเราก็ต้องทำเองนะคะ ก็ก็ต้องทำต่อไป แล้วโบเชื่อว่าแม่น้องแล้วก็ทุกคนที่ติดตามโบหรือว่าเขาอยู่รอบๆโบเขาก็ให้กำลังใจโบอยู่นะคะ เราก็จะทาลิปนะคะ เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว ลิปที่โบใช้ก็คืออันนี้เป็นของคลินิกนะคะ ไม่อยากแต่งหน้าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก็ต้องใส่มาสก์อยู่ดีเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะวันนี้โบอยากจะบอกว่าตอนนี้อังกฤษก็ออกจากล็อกดาวน์แล้วเนาะเราก็ไปกินข้าวไปนั่งดื่มกาแฟในร้านได้แล้ว พวกร้านอาหารอะไรเงี้ยก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอโทษนะคะวันนี้ <laughs> คือแบบว่าบอกแล้วว่ามันเป็นวิดีโอเมาส์นะคะ คือจะมีหลายๆเรื่องแบบมาพูดเลยวันเนี้ย เพราะว่าไม่ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร ถ้าจะแต่งหน้าทุกคนก็คงเบื่อเนาะ แต่อย่างที่โบบอกว่าไอเกี่ยวกับวีซ่าเนี่ยโบคิดว่าทุกคนน่าจะสนใจนะคะอ่าก็โบก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะทำวีซ่ามาทำงานที่อังกฤษนะคะ โบจะผสมสีลิปนะคะ เมื่อกี้ทาสีนี้ไป เดี๋ยวโบจะลองทาสีนี้ข้างบน มันออกสีส้มๆนิดนึง แต่มันก็ไม่ส้มหรอก มันโกหก มันโกหกเรา ออกไปข้างนอกเราก็ต้องยังใส่มาสก์อยู่ดี ก็ไม่อยากจะแต่งหน้าเยอะ โบจะเน้นตามากกว่าเวลาโบออกไปข้างนอก เพราะว่าเรา cover half of my face ก็มีแค่ตาแค่นั้นนะคะ ที่เขาจะเห็น โบก็ให้เขาเห็นตาเราก็พอนะคะ แล้วก็เหมือนแบบตื่นแค่นี้ก็โอเคแล้ว อย่างที่บอกเราก็นั่งกินอาหารได้แล้วข้างนอกไปกินข้าวในร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนจะเริ่มมากลับมาเป็นปกติแล้ว แต่โบก็ยังทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ เดี๋ยวอีก น่าจะเป็นช่วงมิถุนามั้งเขาน่าจะให้เราทุกคนกลับไปทำงานในออฟฟิศนะคะ แล้วทำงานในออฟฟิศก็อาจจะเป็นแบบได้ยินมานะสามวันต่ออาทิตย์ ก็ยังทำงานเหมือนแบบ มีทำงานที่บ้านด้วยแล้วก็ทำงานในบริษัทด้วย เสร็จแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแค่ทำให้เราดูดีแค่นั้นก็พอเนาะ เพราะว่าบางทีคือออกไปข้างนอกไม่แต่งหน้ามันก็จะดูแบบง่วงนอน เดินไป อะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำให้ตัวเองแบบ นิดนึงมีความแบบว่าตื่นนิดนึงใช่ไหมคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะโบก็มีแค่นี้นะคะ แค่อยากมาเมาส์กับทุกคนเฉยๆ เพราะว่าบางทีเวลาทำคลิปอะโบก็ไม่อยากทำคลิปที่แบบ มันดู เครียดเกินไป เพราะว่าโบเป็นคนค่อนข้างที่จะ relax นะ เป็นคนจริงจังก็จริงจัง เวลาจริงจัง แต่จริงๆแล้วลึกๆอะเป็นคนค่อนข้างที่จะ relax แล้วมีอยากจะมีความสุข อยากจะมีเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย โบก็เลยอยากจะทำคลิปที่มันไม่ซีเรียสอะถ้ามีสาระก็ให้มันปนๆเข้าไปกับความสนุกของเรา นั่นคือความรู้สึกของโบนะ โบชอบแบบอะไรที่มันค่อนข้างจะมีความสุข เพราะว่าเราทำงานหลายอย่างอยู่อังกฤษบางทีขนาดเอ่อธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติขนาดฤดูกาลมันทำให้เรา มันก็ทำให้เราเครียดแล้วโบก็เลย เวลาถ้า ทำอะไรได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขโบก็อยากจะทำแบบมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยเพราะทำงานก็เครียด คือแบบนั่งคิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะโบก็ต้องลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ จะดูจนจบแล้วก็มีเสียงหัวเราะนิดนึงนะคะ และอย่างที่บอกนะคะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าในการมาทำงานที่อังกฤษนะคะ ก็ลงไปดูในลิงก์ข้างล่างนะคะ แล้วก็ ดูหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าโบเชื่อว่าข้อมูลมันมีเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ขอตัวไปข้างนอกก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าเนี่ยก็ลงไปกดอ่านในคลิงก์อ่าในคลิงก์